โอ้ย เฮ็ดน้ำขนม
เป็นน้ำขนมอันนี้ตำเครื่องสิยายเฒ่า
ตำเคียงใส่น้ำขนมเส้น
เอาเบิ่งแน่นั่น
ปลาเข็งตัวหนึ่ง
เอ้าก็ซื้อปลาดุกมาอยู่
ปลาดุกเอาใส่กันอีกใส่น้ำปลาเข็งตัวหนึ่งมันดิ้นอยู่นี่ดอกๆอยู่นี่เด้อ เอาใส่กันให้มันแซ่บให้มันนัว ยังมีสีแซ่บหอมดีแท้ๆ อืม อันนี้ตำแล้วก็มาไปปรุงใส่หม้อ แล้วเคียงใส่
น้ำขนมเส้นนี่เครื่องใส่หยังแหน่ยายเฒ่า
ใส่หัวขิงใส่หอม
หัวขิงนี่เป็นหัวกระชายบ่
เออ หัวกระชายบาดนี้ก็ใส่ หัวหอมผักเด็ก ผักหอมแดงใส่อีก ผักซี่ใส่อีกมันจะหอมแซ่บดี นี่ตำขิงใส่ป่ะเนี่ย
โอ้ท่านได้ใส่ติ
โอ้ ตำนี่สักก่อน ให้มันหอมให้มันนัวให้มันแซ่บเอาน้ำปลามาใส่ป่ะเนี่ยสิใส่หม้อเด้ป่ะเนี่ยสิปรุงเด้ป่ะเนี่ย แซ่บ ปลาเดียกมาใส่อีกก็จังค่อยนัวไป ใส่หม้อ เอาผักใส่เพื่อบ่ทันเฮ็ดผักเด้ ผักว่าแม่นใส่ อันนี้จะใส่ให้แม่ชู เตียงให้แม่ชูพร้อมเตียงปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวว่านี่นั่นไปเอาใส่หม้อเตียงปลาใส่น้ำปลา ปลา
ใส่ปลาหยังอะยายเฒ่า
ปลาอีสีน้ำเงิน
อืม
เหยียบไว้ ใส่ตู้ฟรีซไว้มันจะค่อยนั่น
โอ้ให้มันสดติ
ให้มันสดให้มันหอมให้มันแซ่บ โอ้จะมีแซ่บเว้ยน้ำปลาเข็งกับปลาดุกใส่กัน
ปลาเค็งกับปลาดุกโอ้สองสหายเลยตอนนี้
เดี๋ยวนะ เออ เออ
สามกับปลาสีน้ำเงินติ
เออ ปรุงใส่เนี่ยจะไข่นั่นจะเอาปลาเดียกมาใส่ เดี๋ยวน้ำใส่อีกอยู่ ใส่หมู
สิใส่ผักตอนใดยายเฒ่า
ปรุงไว้ก่อนจะค่อยใส่เออ
ติ
ท่าน
ให้มันเครื่องมันออกนัวๆก่อนติ
เออ มันท่านนั่นบ่ทันได้นัว ไปเฮ็ดผักไปถ่ายได้เด้อผักซี่กับผักหอมน่ะ มันโคตรกันบัดนี้เป็นเอาน้ำปลาแดกใส่ น้ำปลาแดกก็ใส่ โอ้จนสิแซ่บเด้อเนี่ย นี่นะตักใส่ให้มันหอม
อู้น้ำแดงดีแท้ยายเฒ่า
เออน้ำพริกน้อย ก็ใส่หลายนี่ใส่ใส่หาหน่วยอย่างมันเผ็ด
ใส่หาหน่วยก็พอติ
พอมันเผ็ดน้ำบอกพริกน้อย
เอารูปใส่ให้เบิดในผักนั่นน่ะเสียดายนั่นน่ะยายเฒ่า
เออ แบบนี้ก็สิซีมมึงก่อนตัวแบบเนี้ยใส่ผักใส่หอมเด้อ แดงดีเนาะ
อืมแดงดีดีเนาะ
อืม
ตาขัวขายได้บ่ยายเฒ่า
ได้อยู่
ขัวบ่
พอแล้วพอแล้วเนี่ย นี่จะสิกินแล้วมันนี่พอแล้วแซ่บแล้วบัดนี้
แซ่บแล้วติ
แซ่บแล้วหอม
อืมแดงดีเป็นตาแซ่บเนาะยายเฒ่าหอมขึ้นมาแล้ว
แซ่บดีพูดอ่ะ โอ้
ใส่เนื้อปลาดุก
เออเนี่ยปลาดุกกับปลาขิงใส่กัน
โอ้ยเนื้อปลาดุกฟูๆกับปลาเข็งกับปลาอั่น
อืม ปลา
ปลาอิหยังเกาะ
ปลาอีหยังกับลืม
ปลาอิหยังเกาะปลาสีนวลปลาสีโอ
ปลาอีสีปลาอีสีปลาอีสีน้ำเงิน
้ปลาสีน้ำเงิน
เออ โอ้เสียบมีแต่เนี่ยมันมันใส่กันเลย
อื ม เป็น
พอแล้วบ่ได้ปรุงอีก
เป็นจั่งใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็
อืม
มากินนำยายเฒ่าเด้อจ้าแซ่บหอมแซ่บจ้า
เออ
น้ำขนมเส้น
เออ โอ้เสียบหอม ที่เอาใส่หม้อลงเลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเฒ่าแหน่เด้อจ้า หวัดดีจ้า
โอ้เสียบหอม